สวัสดีครับผม อีกหนึ่งงานครับผม กับงานซ่อมรถยนต์ NISSAN TEANA ลูกค้าแจ้งว่า สตาร์ทแล้วเครื่องสั่น เร่งไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ แต่ยังไม่ได้เช็คโค้ด เครื่องสั่น เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันครับ ครับขวดน้ำตั้งครับ เครื่องสั่น เดี๋ยวต้องใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจเช็คว่าอะไรเสียนะครับ รอติดตามครับผมรอตาม ครับผมเดี๋ยวมาเช็คโค้ดกันนะครับ
เทียนมาฉีดคอย
เช็คโค้ดปรากฏว่าโค้ดไม่ขึ้น ไม่มีโค้ดฟ้อง เช็คคอยครับ
12ผ่าน3ผ่าน คอยผ่านครับ
สูบ4ผ่านครับ เทสหัวฉีดแล้วครับเรามาดูสาเหตุกันว่าทำไมเครื่องมันสั่นนะครับผม สูบ1สูบ2เท่ากันนะครับแต่มาดูสูบ3อันนี้ได้20 cc ครับแล้วตอนนี้ได้ สูบ4 สูบ4 30 cc ปัญหาก็คือหัวฉีด สูบ3มีปัญหาครับ เดี๋ยวลองล้างเปลี่ยนกรองดูว่าจะหายไหมแล้วก็มาเทสอีกทีหนึ่งครับผม ครับ เปลี่ยนกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เทสอีกรอบหนึ่ง จะผ่านไหม สรุปว่า ต้องได้เปลี่ยนนะครับ สูบ3ดูสูบ1สูบ2สูบ1สูบ2ใกล้เคียงครับ สูบ4แจ้งลูกค้าเปลี่ยนหัวฉีด ว่าจะ เปลี่ยนหมดหรือว่าจะเปลี่ยนแค่เฉพาะตัวที่มันเสียนะครับเดี๋ยวแจ้งลูกค้าก่อนครับผม ครับอะไรใหม่มาแล้วครับผม แต่ที่น้ำรั่วก็คือปั๊มน้ำ แล้วก็ หัวฉีด4หัว แจ้งลูกค้าไป ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ4หัว แล้วก็เปลี่ยน โอลิงท่อร่วมไอดีแล้วก็โอลิง ตรงปีกผีเสื้อด้วยครับ หัวฉีดใหม่มาแล้วครับ ใหม่4หัวประกอบครับ
อาบน้ำนะครับ มันรั่วตรงนี้นะครับ
ครับผมลูกค้าแจ้งเพิ่มเติมว่าน้ำหายนะครับ เนี่ย จุดที่มันรั่ว จุดที่น้ำรั่ว อีกหนึ่งจุด ไหลลงข้างล่าง ชัดเจนครับเดี๋ยวจัดให้ นิสสันสตาร์ทเรียบร้อยครับ เครื่องนิ่งครับผมเดี๋ยว ออกทดสอบวิ่งครับ ครับผมกับนิสสัน ตอนนี้ออกมาลองแล้วครับผม จบแล้วนะครับผมวิ่งดีครับ ไม่มีสะดุด เร่ง เครื่องปกติวิ่งปกติครับผม เสร็จแล้วนะครับ พร้อมส่งงานให้ลูกค้าครับ ครับผม วิ่งปกติครับ ตอนมานะเร่งไม่ไปครับ เครื่องสั่นสะดุด ไฟก็ไม่มีโชว์นะครับ โอเคครับ พร้อมส่งงานครับผม ขอบคุณครับ